ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปี 600,000 บาท จะการันตีผลตอบแทนทุกงวดรวมนะครับ 7,260 บาท ถูกรางวัลไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ปัจจุบันสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ทั้งในรูปแบบใบสลากหรือแบบดิจิทัลนะครับ ให้คุณได้ลุ้นรวยเงินล้านนะครับ รางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาทลุ้นกันได้เลย 12 งวดนะครับ ทุกๆ งวดเลยตลอด 12 งวดนะครับ แล้วก็บุคคลธรรมดาดอกเบี้ยนะครับ ไม่เสียภาษี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยครับ สลากออมสินพิเศษ 1 ปีแบบใบสลากจะเข้าสู่งวดที่นะครับ610 แล้วนะครับ หน่วยละ 100 บาท มีสิทธิ์ถูกรางวัลทุกเดือนเป็นระยะเวลานาน 12 เดือนนะครับ รางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ส่วนสลากออมสินพิเศษดิจิทัล 1 ปีนะครับ แบบ ซื้อผ่านแอป mymo นะครับ ก็เข้าสู่งวดที่ 612 นะครับ รายละเอียดเหมือนกันนะครับ รายละเอียดเหมือนกันแค่ว่าซื้อผ่านหน้าธนาคารกับซื้อผ่านแอปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน จุดเด่นของสลากนะครับ เราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะ ครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลย ก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับ เงินต้นไม่หาย แถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือน รางวัลที่ 1 มูลค่า 10 ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับ ทองคำแท่งหนัก 10 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป mymo นะครับ ง่ายๆ ตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับ หรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลักเกณฑ์นะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม 2568 เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป อายุสลากนะครับ 1 ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล 12 ครั้งก็ลุ้นเลย 12 ครั้ง 12 งวด ราคาต่อหน่วย 100 บาทต่อหน่วยนะครับ รายละเอียดดอกเบี้ยฝากครบ 1 ปีได้รับดอกเบี้ย 0.25 บาทต่อหน่วย คิดเป็นร้อยละ 0.25 ต่อปีนะครับ อัตรากรณีผิดเงื่อนไขการฝากนะครับ 1 ฝากไม่ครบ 6 เดือนหักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วย ฝากครบ 6 เดือนแต่ไม่ครบ 1 ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย รางวัลนะ รางวัลที่1นะครับ มูลค่ารางวัลละ 10 ล้านบาท รางวัลที่2นะครับ 1 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท รางวัลที่ 3 5 รางวัล รางวัลละ 10,000 บาท รางวัลที่ 4 10 รางวัล รางวัลละ 3,000 บาท รางวัลที่ 5 15 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลเลขท้าย 4 ตัว 1 รางวัล รางวัลละ 200 บาท รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 1 รางวัล รางวัลละ 80 บาท มีรางวัลเลขท้าย 3 ตัวที่เพิ่มเข้ามานะ เมื่อก่อนมันรางวัลเลขท้าย 3 ตัวเนี่ย มันเพียงแค่ 40 บาทเองนะ อันนี้เพิ่มมาเพิ่มมาอีก 40 นะครับ เหมือนกับลดอัตราดอกเบี้ยใช่ไหม แล้วมาเพิ่มรางวัลแทน มันก็น่าสนใจดีทีเดียวเลยนะครับ ถ้าใครสนใจจองซื้อนะครับ ครบอายุนะ ฝากครบ 1 ปีจะได้ดอกเบี้ย 0.25 บาทต่อหน่วย คิดเป็นอัตราดอกเบี้ย 0.25% นะครับถอนคืนจะได้รับ 100 บาท 25 สตางค์นั่นเอง ซื้อสลากออมสินพิเศษ 1 ปีซื้อ 600,000 บาทจะได้รับ 6,000 หน่วย 6,000 หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้าย 3 ตัวเลขละ 80 บาทนะครับจำนวน 6 หมายเลข 80 คูณ 6 ก็ 480 บาทนะครับ 480 บาทคูณ 12 งวดก็ 5,760 บาทนะครับการันตีหมายความว่ายังไงก็ถูกถ้าซื้อเลขเรียงนะครับยังไงก็ถูก 6 หมายเลขแน่นอน 100% ไม่มีหมายเลขไม่มีงวดไหนที่จะไม่ถูกนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเพราะมันการันตีว่าคุณซื้อปุ๊บมันจะครอบคลุมเลยนะครับเลขท้าย 3 ตัวอย่างแน่นอน ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ100 บาท 25 ตังค์นะครับคูณ 6,000 หน่วยก็ 61,500 บาท ถูกรางวัลทุกงวดนะครับงวดละ 480 บาทคูณ 12 ก็ 5,760 บาท 61,500 บาทบวก 5,760 บาทเป็น 67,260 บาทรับไปเลยนะครับแยกเฉพาะอัตราดอกเบี้ยกับเงินที่ถูกรางวัล 1,500 บาทบวกกับ 5,760 บาทเป็น 7,260 บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรลองสอบถามกันเข้ามาหรืออยากจะให้นะครับคุยเรื่องราวเกี่ยวกับการถูกสลากตัวไหนนะครับของธนาคารใดนะครับแคมเปญไหนก็ลองแจ้งกันเข้ามานะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวไปดูวิธีการจองสลากนะครับออมสินพิเศษ 1 ปีกัน วิธีการนะครับวิธีการซื้อสำหรับสลากดิจิทัลนะครับใช้หลักการได้ ทุกสลากออมสินเลยนะครับไม่ว่าจะ1ปี2ปีนะครับใช้หลักการเดียวกันได้เลยก่อนอื่นเข้าแอป mymo ก่อนนะครับ แอป mymo เลือกสลากดิจิทัลนะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะครับจะมีสลากดิจิทัล1ปี2ปีนะครับก็เลือกเอาว่าจะออมนะครับสลากดิจิทัลนะครับ ตัวไหน อันนี้ผมคลิกเข้าไป2ปีนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีสลากดิจิทัลที่เคยซื้อไว้นะครับมีประวัติการถอนประวัติการขายนะครับเมื่อครบสลาก มันจะโอนเงินเข้าบัญชีนะ กดเข้าไปในสลาก กดเข้าไป ในสลากดิจิทัล2ปีนะครับแล้วก็เลือก ซื้อนะครับกดคำว่าซื้อสลากก่อนกดปุ่มซื้อสลากแล้วก็เลือกซื้อนะครับอย่างเช่นผมเลือกซื้อ2ปีกดเลือก2ปีปุ๊บ แล้วก็กรอกเงินไปนะครับ มันจะหักบัญชีนะที่เป็นบัญชีที่ผูกเอาไว้นะครับกดเลื่อนเพื่อส่ง ปั๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะกดยืนยัน มันก็จะโอนเงินไปแล้วก็จะบอกจำนวนหน่วยนะ 2,000 บาทนะครับหน่วยละ100ก็ได้20หน่วย นี่นะครับก็ได้เป็น pay slip เรียบร้อย สลากออมสินนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้เป็นสลากที่เป็น เลขหน่วยของมันว่าคุณซื้อมาหน่วยนี้ถึงหน่วยนี้นะครับ คุณก็ไปรอลุ้นเลยของผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจหรอกผมก็ซื้อทิ้งเอาไว้นะใช้คำว่าซื้อทิ้งเอาไว้เลยนะ ซื้อทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวรอมันถูกมันก็จะโอนเงินเข้าเองแหละเราไม่ต้องไปดูอะไรมากหรอกแต่ใครอยากลุ้นก็เข้าไปลุ้นทุกๆเดือนนะครับ นะเพราะแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะ เพราะนั้นใครสงสัยอะไรสอบถามใต้คลิปวิดีโอได้นะครับแล้วก็สนใจก็ไปฝากกันนะ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ